สวัสดีครับทุกคน ผมเบียร์จากบริษัท Happy Built บริษัทรับเหมาก่อสร้างและตกแต่งภายในที่ตั้งใจทำงานใส่ใจทุกรายละเอียด และเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลักครับ เราทำตั้งแต่งานก่อสร้างตกแต่งภายใน รีโนเวทอาคารสำนักงานบ้าน รวมทั้งงานระบบต่างๆ จุดเด่นของเราคือ อัปเดตงานให้ลูกค้าดูทุกวัน ใช้วัสดุตามสเปคตามมาตรฐาน ทีมงานมากประสบการณ์ทำงานตรงเวลาไม่ทิ้งงาน ลูกค้าวางใจได้ เราเชื่อว่าบ้านที่ดีงานที่ดีต้องเริ่มจากความตั้งใจของทีมงานทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาทีมที่ไว้ใจได้ ดูแลงานเหมือนบ้านของเราเอง ลองทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ ผมยินดีให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะงานเล็ก งานใหญ่ สร้างใหม่ รีโนเวท หรือแก้ปัญหาหน้างานต่างๆ